มีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าสารอุ้มน้ำคืออะไร วันนี้ผมเลยนำข้อมูลเรื่องสารอุ้มน้ำหรือว่าโพลิเมอร์ชนิดพิเศษเอามาเล่าสู่กันฟัง สารอุ้มน้ำคืออะไร สารอุ้มน้ำคือโพลิเมอร์ชนิดพิเศษ ที่มีแรงยึดน้ำที่อุ้มไว้ต่ำกว่าแรงดึงจากพืช รากพืชสามารถเจริญเติบโตและแทงผ่านเข้าไปในโพลิเมอร์ที่เปียกได้ และรากพืชสามารถดึงดูดน้ำออกจากโพลิเมอร์ได้จนหยดสุดท้าย โดยโพลิเมอร์ไม่สามารถดึงน้ำออกจากพืชได้เลย โพลิเมอร์เปียกจะถูกรากพืชดูดน้ำไปเรื่อยๆจนแห้งและยุบตัวเหลือขนาดเล็กนิดเดียว ซึ่งกลายเป็นโพรงที่ว่างอยู่ในพื้นดิน ถ้าเรารดน้ำหรือฝนตกลงมาอีก น้ำก็จะเข้าไปที่โพรงนี้ โพลิเมอร์จะเปียกและอุ้มน้ำได้อย่างรวดเร็ว ถ้ามีน้ำมากเกินความสามารถที่โพลิเมอร์จะอุ้มน้ำได้ต่อไปอีก น้ำก็จะไหลซึมลงดินตามปกติ การใช้โพลิเมอร์รองก้นหลุมก่อนการเพาะปลูกกล้านั้นทำให้กล้าที่นำมาปลูกได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งน้ำและความชุ่มชื้นจะช่วยในการละลายแร่ธาตุเพื่อให้อาหารกับพืช น้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญในกระบวนการสังเคราะห์แสง การลำเลียงอาหาร กล้าไม้จึงมีอัตราการรอดสูง สามารถตั้งตัวได้เร็ว และเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ อีกทั้งยังเป็นการใช้ทรัพยากรของน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะน้ำฝนที่ตกลงมาบางส่วนจะถูกสะสมไว้ไม่ให้ซึมผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ บริเวณที่มีโพลิเมอร์อยู่จะมีความชื้นตลอดเวลา จุลินทรีย์จะเกาะติดกับอนุภาคดิน มีลักษณะเป็นเมือกบางๆ ช่วยอุ้มน้ำได้อีกส่วนหนึ่ง เมื่อเราใช้งานไประยะหนึ่ง ดินบริเวณนั้นจะค่อยๆ อุ้มน้ำได้ดีขึ้นเพราะจุลินทรีย์ เนื่องจากกิจกรรมของจุลินทรีย์เป็นไปได้ด้วยดี มีผลพลอยได้เป็นสาร humic acid กระตุ้นการเจริญเติบโตของรากพืช และทำให้ดินร่วนซุย โพลิเมอร์จะมีอายุใช้งานประมาณ 2-3 ปี จุลินทรีย์ในดินจะค่อยๆย่อยสลายสารโพลิเมอร์นี้ให้แตกตัวและกลายเป็นปุ๋ยในที่สุด สำหรับการใช้ในพื้นที่ดินเหนียวที่อาจจะมีประเด็นปัญหาเรื่องการระบายน้ำ ถ้าจำเป็นต้องใช้ควรใช้วัสดุอื่นๆ เช่น แกลบ ปุ๋ยคอก เศษพืชต่างๆ ผสมลงไปกับโพลิเมอร์ด้วย ในการใช้โพลิเมอร์รองก้นหลุมต้นกล้า สารอุ้มน้ำหรือว่าโพลิเมอร์นี้เป็นสารประเภทคาร์โบไฮเดรตโครงสร้างเป็นโพลีแอคติลามายมีโครงสร้างขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่าสารอุ้มน้ำการดูดน้ำจะเป็นไปอย่างรวดเร็วมากใน 5 นาทีแรกคือดูดน้ำได้ 200-400 เท่า แต่ถ้าในน้ำมีเกลือหินปูนกรดด่างเจือปนอยู่ก็จะดูดน้ำได้น้อยลงก็คืออาจจะไม่ถึง 400 เท่าแต่ก็ไม่ต่ำกว่า 100 เท่า แม้ในประเทศไทยจะเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์จะสามารถปลูกพืชได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย แต่ภัยแล้งที่ค่อนข้างยาวนานประมาณ 5-6 เดือนทำให้พืชผลการเกษตรที่เพิ่งปลูกต้องตายเป็นจำนวนมากก่อให้เกิดความกังวลใจในการเพาะปลูก สำหรับผู้ปลูกต้องเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะต้องเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจำนวนไม่น้อย การดูแลอย่างดีเพื่อให้ต้นไม้ที่เราปลูกรอดตายและมีการเจริญเติบโตให้ผลผลิตได้ตามความต้องการ สารโพลิเมอร์นี้สามารถใช้กับพืชเศรษฐกิจสำคัญได้ไม่ว่าจะเป็นยางพาราปาล์มหรือการปลูกป่า จากการใช้รองก้นหลุมพบว่าต้นกล้ามีอัตราการรอดได้มากกว่าปกติซึ่งมากกว่าการที่เราไม่ใช้รองก้นหลุม หรือเราสามารถใช้โพลิเมอร์กับกระถางต้นไม้ถุงเพาะชำด้วยการผสมกับดิน 6 ส่วนและใช้สารโพลิเมอร์ 1 ส่วนและนอกจากนี้สารโพลิเมอร์สามารถใช้ปลูกไม้ผลต่างๆได้ซึ่งอัตราการใช้สารโพลิเมอร์เพียง 5-10 กรัมต่อต้น ส่วนในแปลงพืชไร่พืชผักไม้ประดับหรือสนามหญ้าใช้โพลิเมอร์เกล็ดแห้ง 1-10 กรัมต่อหลุม ซึ่งรายละเอียดและวิธีการใช้งานต่างๆจะอยู่ในข้างบรรจุภัณฑ์ให้เราศึกษาจากคู่มืออีกครั้งหนึ่งจะได้ใช้สารโพลิเมอร์อย่างถูกต้องคุ้มค่ากับการลงทุน และนี่คือสารโพลิเมอร์หรือสารอุ้มน้ำที่ผมได้นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับ